สบายดีพี่น้องสบายดี
กินบ่มาจ้ะ
เอฟ ซีทุกท่านพอพอกันคือเก่าพี่น้องสองพายุ พอพอกันยามแดงโอ้
มาแม่กินความเขาเลย
ไปหาแม่ป้อนข้าวปะ กินข้าวเยอะพี่น้อง
ปลาลุง อ่าตัวกินกินกิน
กินข้าวกับชีสคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ทอดอ้าวบัดนี้
กินอิ่มแล้วบ่
กับต้ม
โอ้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 
อยากพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
ยายอิ่มบ่อยาก
อิ่มแต่เว้นแล้วบ่อยาก
เอามาเขา
อิ่มละ
อ้าวยำแล้ว
อะเอามา
บอกกินแล้วเขานี่แกงหูลึกๆเนาะ
มันจะได้ซื้อมาแห่มันจะได้ซื้อ
เป๊เป๊บอกยุเป๊บอกเจ้ยพออย่างนี้ปล่อยปล่อย
นั่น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 
นั่นเอาแม่เอาแม่แม่ก่อนเช็ดเช็ด
นั่นนั่น อย่า อย่าซบเข้าไปยังโปมือนะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้
อันเลย
สบายดีพี่น้องโอ้ย
อ
หัวสั่นหัวคุ้ยพี่น้องเอ้ย
ลูกเอ้ย
โอ้ยน้ำลายเต็มหนา
กินเส้นอีก
ซีนพี่น้องเอ้ยเมนูซีน
แม่ซื้อมาแห่นะ ไม่อยากไปแห่
โอ้ยบอกกินเขาบอกกินเขา
มีแต่ป้อน
มันจะแค่
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มันจะฆ่าคอทำอย่าเอื้นเบิดอ่ะ
อีมี่ก็บ่มากินข้าวสำลี
ย่องหยาว
จักกินยามใดจักอยู่ยามใด
จะขำเอสเถอะ
มันจะเบี้ยอิ่มแล้ว
เละกูเละ เละเละอัน
เดี๋ยว
ย่องเลยมันคือทุกคนมัน ไม่ได้มันบอกดอก
มือสิบมือหามือเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ไปไหน
พอหยานี่
ไปจะมอง
ให้ไปมอง
โอ้ย ไปถ่าแล้วเราก็ สิเดือนสามเดือนสี่อยู่แล้ว
อืม ลงแห้งมัน
ฮะ
อืม
ลงแห้งมัน
เรื่องแล้วมันขึ้นไปฮะ
ถึงนี้มันทางย่างมาลง
แม่ตาเขาเริ่มขึ้น
ไปว่า สี่พันเอ็ดมันนี่นะ
อืม สามพันเก้าค่ะ
เดี๋ยวมาพังราคาได้เนี่ยเนี่ยบ่แม่นบ่ฮืนมาเอา
อันนั้น อันเขาว่าว่างัวเขาอัน
อืม
อันมาทอนขึ้นมาก็กินหัวมันน่ะ
เอามันกินเถอะ
เออฮับไปหลอกมึงน่ะมันบ่ได้ทอนบ่ได้ฮักกกบ่ได้ฮัก
มันได้เข่ามันเข่ามันก็หากินเนาะกิน
กินข้าวกินกับปุ้นก็กินกับปุ้นกินข้าวกินข้าวใช่ไหมเอ้ย
เอออย่างนี้
ของไผ่เหรอ
เป็นพูดอะไรมาเลย
ของไผ่น้อว่ามือนั่นน่ะ บ่ได้หัวซามันให้มันกินเขาว่ะ
ยังจะไปเอาลำมันจะเอามาเมีย
มา
ตามเราเราอ่ะ นะ
แบบแบบ
มันอยาก ตามเราแล้ว ตามที่เราเราเลือดแต่เรา
อืมดูมาสิกับคุณ
เอา มาถึงแล้วเราก็เอาเหรอ
พี่กับน้องนุ่งมาบางก็ให้ไปนำมันอยากลูกน้อยกัน พุ่นก็ให้
แม่เขาเอื้อยถามแบบ กับปุ๊น้ำบ่หลายบ่
นั่นนั่นเดียว
กาเอาสิบโลอ่ะฮะ เอื้อยออกมากับให้จะทงให้
อืม มากับอันนั้นบ่ กับลูกชายละ
น้องก็ใช่อ่ะ ก็ให้เด้ก็ให้อันน้องน้องเขาเอื้อยเด้
อืม
จะทงให้
มาไป
ดู
มาไปจะกินกุ้ง
อ้าวไปจะกินกุ้งขับหมูแห้งอ่ะ
รับมาอย่างนี้บ่
อืม
อืม
เนี่ยจะกินกุ้งกับคำก็สอนได้บ่คำ เมื่อเราลูกสาวอยู่ผู้เดียว
ได้อยู่แล้วคำคำ
มาบ่ อืม
ลูกสาวอยู่ผู้เดียวเหรอจากเมื่อเหรอ
ลูกค้าไหนผู้ลูกค้า
เช้า
ลูกค้าอยากเป็นผู้ชาย
เช้าแล้วก็มือ
อืมเช้า
ลูกสาวมันไปจากเป็นผู้ชาย
ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิง
ไปได้ผู้เออไปได้ผู้ชายไปจากเป็นแม่หญิงเดี๋ยวนี้ลูกเราน่ะ
ทุกคนเป็นคนละคนใหม่แบบ
สามคนนะครับ
แต่ลูกเราอืมลูกเราก็เป็นคนนะฮะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามันไป มันไปกลับเพศแต่ว่า บัดไม่ยิ่งไปจากเป็นผู้ชายนี่นะเดี๋ยวนี้ บัดเป็นผู้ชายเลยผู้เกิดว่าเป็นผู้ชายเลยไปจากเป็นแม่หญิงลูกเราน่ะ
ทำหน้าทำหลัง ตกลงเลย
มื้ออื่นก็สิกินจีนอีกพี่น้องเอ้ย ด่านแล้วมันบ่มีมี
ไปจะไปจะเมืองบุญอยู่ปะ
เอามีหยังไง
เอาเมื่อจังหัน
งั้นนะเอาตั้งโต๊ะตั้งตู้
บอกอันเขาเจ้า มีหยังขาย
อ้าวจะเถอะผมอยากไปถามเขาจะ
น่ะ
ได้ยินแต่ประตูนว่าว่า หาคนขายก็บ่มี
อืม
เออตะกี้เขาจะไปมีตู้
อืมคันคันขายเครื่องขายดี
คนบ่ขายหลาย
อืมคนมาขายหลาย
ประตูนว่าโอ้ยขแม่นขายคนขายน่ะซ้ำสิขาย
มันปักบุญหลายดิบ้านอันดงก็มีบ้านอันนั้นก็มีลำเรื่องเขาจะไปขายบ่ลำเรื่องพุ่น
อืม
บ้านนั่นอ่ะ
บ้านนั้น
อยู่น้ำคลอง
อุ่นคลอง ลำเรื่องมันอุ่นคลองบอกเขาเป็นเรื่องลำเรื่องหมดแล้วเขามาคำเรื่อง
เขาขายอยู่น้ำคลองมันเมื่อ
ถึงรางวัลที่หนึ่งแน่พี่น้องเอ้ยสิจ้างมาลำเรื่องมาลง บ่มักเบิ่งเนี่ยจะวันจะจ้าง มาหมู่ได้เบิ่ง
เลขบ่ซื้อมันถึงเนาะพี่น้อง
หาไปเรื่อยเถอะ
พันกะกักคือคอยปีนึงเขาซื้อลองมัน
เอาพันคืนนี่ก็ยังว่า
เนาะ
อัน
กับพันกะกักคือคอยปีนึงเขาซื้อแล้ว
อีมีจะปลุกเอา แมวแมวก็เห็นแมวกงยอกกงย่องอยู่
ปันก็คือว่า มันบ่ทันนะ
จะกินอีกไหมแม่
มันก็ปากกันให้แมวมันได้ดีครับ
อืม
แมวลิงหมา
พันคือคอยพันปีนั่นขักขักบอกว่ามึงซื้อตัวนี้ตัวนี้เออคุณ จะถือน้ำยุบอ่ะ ไอ้กี้ไงบ่มีเงิน เอาพอพอตะกี้ไง ข้าวตะกี้นั่นแต่แต่
อันนี้เบิดเออ
เออ
นี่บอก
ง่าย
เปิดกล้อง
ผมว่ากับพี่บ้า เลิกเลยพี่น้องเลิก
เออ
เลิก เนี่ยจะเป็นบ้า
ไอ้กี้ไง
น่าจะเป็นบ้า
ได้จังกัน ลูกสาวตะกี้เนี่ยบ่ได้มีเงินค้ำเก็บกับบริษัททง
เราตื่นบ่
อืมก็มันบ่มีตะกี้บ่มีเหรอ
อืมเพื่อว่าตื่นบ่
คือว่าสบายเลย ดู สบายเลยพอพี่เสือเงิน คือมีเนี่ยบอกไง ถ้าเสื่องใช้กับผักเสื่องเสื่องในเสื่องคือเฮ็ดคือเราหนุ่มไปนำ ยังเห็น
เบิดเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงครับเกลี้ยงไง
ตัวน่ะกระต้มน้ำหนัก
เดี๋ยวว่าสิบ่มีไผกินน้ำ
ยุได้ผมกินน้ำ
เขาเลยยังกินกันอยู่
เบ็ดชีดกับเป็ด
บาลุ
อืม
บาลุขาเป็ด
เป็ดบักโดนได้นะ
อืมดอนเอาเขาบ้านไหน
เรื่องเขาเป็นไง
เออ
ลุกพี่ขาเป็ด
วงไผวงมัน
อันนี้ ต้มร้ายพวก
บอกมันเกิดไฟ
เอ้าก็อุ่นนะอุ่นปะ
ถ้าเจอพวกข้างบอกเรามากินกับหมอ
อุ่นปะ
อุ่นไปไหม อุ่นหมอนะ
อืมโอ้ย จะคิดแล้ว
เอา
อุ่นแล้ว
อีข้ามนะบ่มากินเลย
ไปหนูไปจ้า
อุ่นเนาะ
กลับนะ
มีไพ่อยู่
เอาเก็บนะ เขาเอาร้านมาผมมาเห็นร้านมาหายแต่ร้าน ร้านพวกเราอยู่ตรงเขาดิ
ฮะ
กินเดี๋ยวให้อุ่นก็อุ่นมันตกบน
ห้ามเบิดแหละพี่น้องเอ้ยนะ กินยังบ่ ที่ว่าจะบ่มีไผกินน้ำ ที่ว่าไผก็อิ่ม เบิดเหลือแต่พักบัด ลาละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาตุกผู้ทุกคน
โอล่าได้จะกินยัง
กินหนาพอกันใหม่เหลือแต่ถ้วยนี่ สบายดี
ต้ม